อ๋อม สกาวใจค่ะ ดึงสติดราม่าการเมือง อย่าปล่อยให้ลุงมีความหวัง แม้จะพลาดเก้าอี้ สสพรรคเพื่อไทย แต่นักแสดงสาวพิธีกรดังอย่าง อ๋อม สกาวใจ พูลสวัสดิ์ ก็เดินหน้าทำหน้าที่เป็นปากเสียงให้พี่น้องคนไทยต่อไป อ๋อมยอมรับความพ่ายแพ้ค่ะ เป็นประสบการณ์ที่สำคัญในชีวิต อ๋อมจะพยายามให้มากขึ้นและมากขึ้น เผื่อวันหนึ่งอ๋อมจะชนะ และช่วงนี้กระแสการเมืองมาแรงมากๆ โดยเฉพาะดราม่าเก้าอี้ประธานสภาที่ถกเถียงกันไม่จบ และล่าสุดอ๋อม สกาวใจก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า จับเข่าคุยกันค่ะ อย่าปล่อยให้ลุงรู้สึกแม้แค่มีความหวังก็ควรให้มี ลุงไม่ควรได้แม้แค่มีความหวัง พร้อมระบุแคปชั่นว่า ประชาธิปไตยคือคำตอบเท่านั้น ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ